เราจะมาร้องเพลงทำบุญร่วมชาติ
อ่าเราก็
ตักบาตรร่วมขันกันนะคะ
เรา
ขอเชิญฟังจากคุณ
คนสวย
พี่นะคะ La-or
คนสวย ดิฉันดีดนะคะดิฉันดีดดีดดีดแต่เขาเป็นคน <laughs> นักร้องเรายกให้เลยค่ะเอามาอูคูเลเล่กันค่ะจากเยอรมนีอาจ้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 า ชาติก่อน
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเด็ดดอกไม้รวมต้น
จ้าจ้า
เพลงนี้ขอมอบคนนี้นะคะแต่ว่าเราสองคนไม่สนใจตักบาตรร่วมขัน
ชา
ชาตินี้เราสองเราสองจึงต้องจากกัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี
ชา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 
ตึมตึมตึมจบ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเพลง มอเตอร์ไซค์ทำหล่น
แฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นอะอะแฟนของใครมอเตอร์ไซค์ทำหล่นอะ
หน้ามนสวยสะดุดตา
ไม่มีเกิดดีใครมา
ตามหาเธอเลยสักคน มอเตอร์ไซค์แฟนของใครมอเตอร์ไซค์คิดสั้น ข้ามวันห้ามทวงเอาคืน หากวันนี้เธอไม่มีจอดยืนข้ามคืนผมจะตีทะเบียน
ชะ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 
จบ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  เขาละมีไฟเข้าบ้าน
ตั้งหญิงตั้งกองของมองประเทศมองก็มอง
แสนเพลิดเพลินใจ
เพลงของคุณกินเพลงของคุณ
แม้ใครอิจฉามันน่าหัวเราะจะยอมพวกเรา
ไม่ได้ อารมณ์เย็นเย็นล้างคอมเมนไล่ควายแปลกใจเอาควายไม่อาทร อาจจะขันงานคอนว่าคนว่าโง่เป็นควายยังไม่นึกอายคนคอน
แต่ว่าเพลงที่สาม
จนเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดไปแค่เปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสมเจ้าทุกคนเราทนมัน ชาญจำนานรวมเบิกบาน
ในใจ
ลืมทุก
ใจ
ทำให้ใจเลิงเลื่อนทุกก เลยดีอะ งอลีลอ คำนางอยิ้มยิ้มพอใจชื่นที่จะดำรงอะอยู่คงยงยืนต่ออายุยืนยิ้มยิ้มพอชื่น
ใจ
อายุสิบห้า
เป็นสาวลำวงมาใส่กระโปรงวับวับแวมแวม ไฟสลัว
มัวเหมือนคืนเดินรามอาลาแรมอยู่เป็นฟ้าเต้นลำเราเกิดมาเป็นคนใต้ต่ำ
กระด่างกระดำดังเม็ดดินเม็ดทราย
สาวน้อยใจกล้าต้องมาเป็นสาวรำวง
แต่จริงๆแล้วพี่ขาวก็แดงมันก็โอเคอยู่นะพี่ ไม่ไม่คิดจะเบรกบ้างเลยนะ
ไม่
ไม่เบรกบ้างเลย
เห็นไหมมันก็น่ารักอ่ะ
คราวนี้
ฮะพี่ดู คุณคุณใส่สีขาวมันก็น่ารัก
ใส่สีแดง
เออพี่ก็ใส่สีแดงมันก็โอเคอะนะดูดูแล้วก็คนดูเขาก็สดชื่นนะเรายัง อย่าอย่ามาชี้
นะ คราวนี้
กัดนิ้วนะ
คราวนี้ คราวนี้
เนาะเป็นเป็นยังไงเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยตอนนี้ก็ได้สี่นาทีเหรอ
กติกา ยังขาดอีกสามเพลง
สามเพลงอะมามาได้เลย
หนูอยากจะร้องเพลงยอดรัก แต่ก็นึกไม่ออกเสรีรุ่งสว่าง
จากบ้าน
แต่ว่า งวดหน้ากติกาพี่มาพี่ขึ้นเราจะต้องมีเพลงอยู่ในสมองเฮ้ย
ฉันจะมีอยู่แล้วฉันจะมี
เพลงของหนู
ใช่ได้ได้ได้มา
ได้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 
มามา
ได้ได้ สาวงามพิจิตรได้ไหม
อ่าได้เอา
อดีตชาละวัน เป็นเพลงช้าอีกแล้วเธอรู้ใครกัน เล่าจะแม่จันทร์ขาวผ่อง หรือเธอเป็นญาติเป็นญาติพี่ก็ช่วยหนูก็ได้นะคือคือถ้าหนูร้องผิดอ่ะเอาใหม่เอาใหม่
โอ้ยท่านผู้ชมไม่ขอโทษเด้อเป็นเพลงที่ดิฉันร้องไม่ได้จ้า
สาวงามพิจิตร
เอาคุณร้องได้แต่ดิฉันร้อง
คิด
คุณก็ร้องไปสิก็จะช่วยดีนะ
เธอลูกใครกัน เล่าจ้าแม่จันขาวผ่อง หรือเป็นเชื้อชาติเท้าทายาทตะเภาทอง อยากเป็นตะเข้ ไหวเล่ อะไรนะ ไปหา กับ อะไรก็ไม่รู้พี่ อ่ะพี่พี่
ลาลักปากน้ำโพ จอล่อนเรก ตั้งลอยเรือขายขา เดินทางมาหลายร้อยกิโล
อ่า เราต้องไปแอบฟังว่าเขาร้องถูกปะ
สายันคอยตาม ลอยลำถึงปากน้ำโพ
ปากน้ำโพ
หันหัวเรือลามโซ ค้างปากน้ำโพ สักคืน
สักคืนสักคืนสักคืน
<laughs> จบแล้ว
เจอแล้วเหรอ
ก็เพลงของเราไงเพลงของเราเพลงของเราไงเพลงของเราเพลงของคุณนะเพลงของคุณ
ไม่รู้เหรอ
เออ
อยู่ตรงไหนนะ
ต่อไปน้ำตาลาใส
ให้พี่เบิ้ลเลย
น้ำตาลาใสเป็นเพลงที่เราชอบมาก
แต่รู้สึกวันนี้คลิปเออวันนี้วิดีโอของหนูทำไมมัน ตึ๊บ ไม่ค่อยชัดเลยอะ
ของพี่ชัดตอนนี้ของพี่ชัด
ให้พี่ก่อน เห็นไหม
น้ำตาลาใสมันขึ้นต้นมาไง
เอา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 กลางๆก็ได้ค่ะ
แล้วเออเอากลางๆแล้วไงไง
หนูก็ไม่รู้
<laughs>
เราก็ฟังคอร์ด C ไปก่อน
หาพระไส
คิดถึงพี่หน่อยนะก้อยใจเจ้า พี่จน พี่เหงาเพราะคิดถึงเจ้าเชื่อไหม อย่าลืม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  ถึงให้ เรากลางสุขใจเมื่อคิดถึงกัน คืนไหน
ข้างแรมฟ้าแซมดารา
ข้างแรม
น้องจงงอนหาดาวประจำเมือง ทุกคืนเราจ้องดูเดือนดาวทุกคืนเราฝันถึงกันเนืองเนืองถึงสุดมุมเมือง ไม่คลาย
ขอเป็นเป็นคู่ได้ไหม ขอเป็นเป็นคู่นะพี่ร้องได้ใช่ไหม
อะไร
โอเคเพลงสนุกด้วย พี่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายก็ได้ผู้หญิงก็ดี
นะ
แล้วแต่เธอ
หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือ
อ่ะร้องขึ้นมา
ลองขึ้นมา
โนนแน่นกขันคูจุกจุกกลูนกมันนังคูหาคูมัน โทกงคอทำ
โทส่งก่อคำเสียงหวานอย่างน่าสงสารนกอะไรใจนั้น ไปไม่เป็น
ตึกตึกตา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  นกมันนั้น
มีแต่จ้าจ้า
ตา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 
เออ ใหญ่
ให้ดู
รู้
ดู เอา
พี่เห็นมันเบาหยอกเย้าต่อกัน
พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่
อย่างมัน
พี่ไม่เอาอย่างมัน
เลยเอ่ย
พี่ไม่เป็นเหมือนเน่งนกแก้ว
แก้วเจ้าไป
ออกจากจากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจพี่ปากกับใจตรงกันจะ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 หนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือจัดให้
แน่ใคร
ไหนใคร
ในเมืองใหญ่
อ๋อเต้นเต้นเต้นข้าวคู่มาหัน
หนุ่มนะข้าวเหรอแล้วเกลือก็ก็นึกไม่ออก นึกไม่ออก ไม่ว่าขโมยไปไป
กันเธอลาวอ่ะ เช่า
กันทำไม
น้องเป็นสาวบ้านเรือ
เป็นสาวนาเกลือ
น้องเป็นสาวนาเกลือ
นาข้าวไม่ทอดทิ้ง
ถ้าพี่จะไปขอไปขอจะว่ายังไง
น้องจะผูกคอตายถ้าพี่ไปขอน้องจริง
หนุ่มนาข้าวรับรองไม่ทอดทิ้ง ถ้ารัก
ๆน้องจริงอย่าทิ้งให้น้องกินเกลือ
ถ้ารักไม่จริงระวังน้องจะกินเกลือ
บัวตูมบัวบานก็จบไปแล้ว
ลงละน้อยลอยวน ลอยสายชอนห้วยละหาน มีทั้งบัวตุ้มบัวบานดอกใบไว้กันงามตามันลมพัดมาชื่นใจ เพลงดำหอมดึงพวงกลิ่นบัว ซ่อนตัวรันทานฝันไฟ เหมือนดนตรีฉลมคมใจ ฟังยิ่งฟังไปยังเราหรือไทยลำพอง แล้วเราไปไหนค่อยๆทวน บัวหอมด้วนโอสถาน งามทั้งบัวตุ่มบัวบานดอกใบไว้กันงามตามาลมพัดมาชื่นใจต้องลาแล้วเนอบัวช่อบาน
ปิดไฟ ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุงนอนคิดถึงใบหน้า
นั่งเขียนจดหมายแล้วรีบถึงไป โรงงานทอผ้า ถึงคนชื่อฉันธนาที่เคยสบตากันเป็นประจำหากทั้งไป อภัยแต่ฉันธนา You are my sunshine You are my sunshine My only sunshine for you you make me happy. Sky for Don't worry, don't worry.
ไม่เป็นไร
ปิดไฟ
ปิดไฟแล้วเหรอ
ปิดปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
โอเค คลิปนี้ก็พอสมควรไหมคะ หรือว่าพี่จะมีทีเด็ดอะไร ของพี่นี่
สาวเสื้อแดงจำเลย
ฮะของพี่เลยแจ่มนะ พี่มีเด็ดอะไรหนูก็ไม่เด็ดแล้วนะ
อ่ะอ่ะเต้นหน่อยเต้น ลาเลย
ลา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 
ลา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 เราก็คงจะลากันแค่นี้เนาะ จริงไหมให้โชคดี
ถ้าไม่ลาก็หมดแรง
ข้างหน้า
อันนี้เขาแรง
เราก็พยายามที่จะนำเสนอความสุข
แรง คุยเขาว่าอะไรนะคุยเขาว่า
แบตเตอรี่ไม่เคยหมด
ไม่ฮะ
แบตเตอรี่ไม่เคยหมด เขาน่าเป็นคนน่ารักเนาะเขาคนน่ารักนะสีขาว
เต้นโชว์นะบอกว่าน่ารัก
อ่ะเต้นเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยเต้นโชว์หน่อยอ่ะตึ๊ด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 ตาอ่ะลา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 อ่ะลาลาลาตึ๊ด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 ลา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 
กัน
ลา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 เราเชาวนาอยู่กับใครพอหมดเงินขายแล้วถึงของใครเข้าบ้านจะจะเอาถึงของใครสำราญแล้วสุขกันลาล้างเพลงละหำบง
สั่งเมาดื่มเหล้าไปหนึ่งแบน
อ่ะโอเค
เดินแอนออกไปตามทุ่งนา
ชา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 
ช้านายิ้มหน่อยสิ
เต้นเต้นยิ้มสิยิ้มนานนาน เอ้ย
ในโลกนี้ไม่มีหัวใจใครแน่นอน
และชายนั้น
ยอกย้อนกันปีปน
เกือบละกลวงกันเลียนบน
จึงเกิด
คนรักเราสุขสำราญโอ้เราจะนั้นมายิ้มหน่อยสิอ่ะยิ้มสิยิ้มสิที่รักยิ้มนานๆอย่าปล่อยให้ดำจำลำคาญฉันจะแต่งงานกับเธอใต้แสงเดือนอู้
จัน
ฉันมีฟ้าเป็นมุงอะชะอะชะฉันมียุงเป็นเพื่อนฉันมีเพื่อนเป็นดาวเป็นเดือนและเธอเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนให้สุขใจไม่เชื่ออีกแล้วหัวใจของเพื่อนมนุษย์ชะชะชะยืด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 จุดฉันจนร้องไห้จะอยู่กับเธอจนวันตายอ้อฉันมาถึงกันเออเออเออเล่าจ๋าเล่าจ๋าโชคดีให้โชคดีให้โชคดีทุกคน Say goodbye bye bye
เอา
Thank you. Auf Wiedersehen.
Auf Wiedersehen.
Say goodbye bye bye. Thank you so much. <laughs> Have a nice evening. Einen schönen Abend. Thank you. Thank you so much. ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ อยู่ดีไม่แห้งด้วยจ้าลาลาลาให้โชค
ดี แล้วมีโอกาสพบกัน
ให้โชคดีแล้วมีโอกาสพบกัน bye bye จ้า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  ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขด้วยจ้ะเด้อ
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่มา
ดู
รับฟังรับชม
ดูคลิปของพวกเราสองคนดูโอ ลออเพ็ญ เพ็ญลออ ก็ขอให้มีความสุขนะ มีความสุขด้วยจ้ะเด้อ
ท่านเลยค่ะ
ทุกท่านทุกคนจ้า ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณค่ะ
ที่เป็นกำลังใจ ส่งกำลังใจน้อย
โอ้ รักเราน้อยๆแต่รักนานๆ รักตลอดไปดูคลิปของเรา อย่าลืม subscribe and กดแชร์ กดไลค์
ๆ กดปัก
ปักปัก
กดไลค์ กด subscribe กดแชร์
Subscribe แชร์แน่แน่นอนนอน ช่องเพนเยอรมันมาแล้ว ช่องลออ สาวปอพรานจากเยอรมนีจ้า
เย้
bye bye ไปไหนล่ะมาดู bye bye หน่อย bye bye ให้หน่อย bye bye.